ความลึกลับ นิทานเรื่องเล่า ความมืด ประวัติศาสตร์ น่าขนลุก ความน่ากลัว ยินดีต้อนรับสู่เรื่อง ตำนานของผีสาวคุชิซาเกะ-อนนะ ตำนานและเรื่องเล่าลึกลับของญี่ปุ่นมีบทบาทสำคัญในการสร้างจินตนาการและความหวาดกลัวในจิตใจของผู้คน หนึ่งในตำนานที่ได้รับความนิยมและน่ากลัวที่สุดคือเรื่องราวของคุชิซาเกะ-อนนะ หรือผีสาวปากฉีก เรื่องราวนี้ไม่เพียงแต่เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมป๊อปของญี่ปุ่นเท่านั้น แต่ยังเผยให้เห็นถึงความเชื่อและจิตวิทยาของผู้คนในสังคมอีกด้วย เรื่องราวของคุชิซาเกะ-อนนะมีหลายเวอร์ชั่นและรายละเอียดที่แตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่และช่วงเวลา อย่างไรก็ตาม เนื้อหาหลักของตำนานนี้ยังคงเหมือนเดิม คือการเล่าถึงหญิงสาวผู้หนึ่งที่กลายเป็นวิญญาณร้ายหลังจากที่ถูกทำร้ายอย่างโหดร้าย ในสมัยเอโดะปีคศหนึ่งพันหกร้อยสามถึงหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด คุชิซาเกะเป็นหญิงสาวที่มีความงดงามมาก เธอเป็นภรรยาของซามูไรผู้หนึ่งที่มีความหึงหวงอย่างรุนแรง สามีของเธอมักสงสัยว่าเธอนอกใจเขา และในวันหนึ่ง เขาไม่สามารถทนความสงสัยนี้ได้อีกต่อไป เขาจึงใช้ดาบซามูไรฟันที่ปากของเธอจนฉีกขาดตั้งแต่หูซ้ายถึงหูขวา และกล่าวว่า เจ้าคิดว่าใครจะยังรักเจ้าอีก หลังจากนั้น คุชิซาเกะเสียชีวิตจากบาดแผลและความเจ็บปวด แต่วิญญาณของเธอกลับไม่สงบสุข เธอกลายเป็นผีสาวปากฉีกที่เต็มไปด้วยความแค้นและความเจ็บปวด และเริ่มล่าเหยื่อในคืนที่มืดมน ในยุคสมัยใหม่ ตำนานของคุชิซาเกะ-อนนะกลับมาเป็นที่นิยมอีกครั้งในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ มีข่าวลือเกี่ยวกับการพบเห็นคุชิซาเกะ-อนนะในหลายพื้นที่ของญี่ปุ่น โดยเฉพาะในเขตเมืองที่มีการรายงานจากเด็กนักเรียนและผู้ใหญ่ที่อ้างว่าเคยเผชิญหน้ากับเธอ เรื่องราวในยุคนี้เล่าว่าคุชิซาเกะ-อนนะเป็นหญิงสาวที่ถูกทำร้ายในอุบัติเหตุทางรถยนต์ หรือถูกทำร้ายโดยสามีหรือคนรักที่หึงหวง ทำให้เธอเสียโฉมและกลายเป็นวิญญาณที่เต็มไปด้วยความแค้น เธอมักปรากฏตัวในชุดยูกาตะหรือชุดทางการอื่นๆที่ทำให้เธอดูเป็นหญิงสาวทั่วไป แต่สิ่งที่ทำให้เธอโดดเด่นคือการสวมหน้ากากผ่าตัดหรือผ้าปิดปากปิดบังใบหน้าของเธอ คุชิซาเกะ-อนนะมักปรากฏตัวในคืนที่มืดมนและเงียบสงบ เธอจะเดินไปตามถนนหรือทางเดินในชุมชน และหากเธอพบเจอผู้คน เธอจะเข้าไปหาพวกเขาและถามว่า ฉันสวยไหม หากคนตอบว่าสวย เธอจะถอดหน้ากากหรือผ้าปิดปากออก เพื่อเผยให้เห็นปากที่ฉีกขาดและถามอีกครั้งว่า แล้วตอนนี้ฉันสวยไหม การตอบคำถามนี้เป็นเรื่องที่ซับซ้อนและน่ากลัว เพราะไม่ว่าผู้ตอบจะตอบอย่างไร ก็จะเจอกับผลลัพธ์ที่น่ากลัว หากตอบว่าไม่สวย คุชิซาเกะ-อนนะจะใช้ดาบหรือกรรไกรที่เธอถืออยู่ฟันผู้ตอบให้ปากฉีกเหมือนเธอ หากตอบว่าสวย เธอจะทำร้ายผู้ตอบอย่างโหดร้าย และอาจจะฆ่าเขาในที่สุด แม้ว่าการเผชิญหน้ากับคุชิซาเกะ-อนนะจะดูน่ากลัวและเป็นอันตราย แต่มีเรื่องเล่าว่ามีวิธีที่จะเอาตัวรอดจากเธอ วิธีที่หนึ่ง การตอบคำถามด้วยความกำกวม หากถูกถามว่าฉันสวยไหม คำตอบที่ดีที่สุดคือการตอบกลางๆ เช่น คุณสวยพอประมาณ หรือ คุณดูธรรมดา คำตอบเช่นนี้จะทำให้เธอสับสนและมีโอกาสที่จะปล่อยคุณไป วิธีที่สอง การเบี่ยงเบนความสนใจ การให้ขนมหวาน เช่น ลูกอมหรือขนมหวานอื่นๆแก่เธอ เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เชื่อว่าจะทำให้เธอพึงพอใจและปล่อยคุณไป ขนมหวานเป็นสัญลักษณ์ของความสุขและความพึงพอใจ ซึ่งอาจช่วยลดความโกรธและความเจ็บปวดของเธอได้ วิธีที่สามการวิ่งหนี หากคุชิซาเกะอนนะสับสนหรือมัวแต่พิจารณาคำตอบของคุณ คุณอาจมีโอกาสที่จะวิ่งหนีไปได้ แต่ต้องทำอย่างรวดเร็วและระมัดระวัง ตำนานของคุชิซาเกะอนนะยังคงมีอิทธิพลในยุคปัจจุบัน โดยเฉพาะในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ มีข่าวลือเกี่ยวกับการพบเห็นคุชิซาเกะอนนะในหลายพื้นที่ของญี่ปุ่น มีการรายงานจากเด็กนักเรียนและผู้ใหญ่ที่อ้างว่าเคยเผชิญหน้ากับเธอ เรื่องราวเหล่านี้ทำให้เกิดความตื่นตระหนกและความหวาดกลัวในสังคมญี่ปุ่น นอกจากนี้ คุชิซาเกะอนนะยังปรากฏในสื่อหลายประเภท เช่น ภาพยนตร์ การ์ตูน และวรรณกรรมที่เกี่ยวกับเรื่องลึกลับและผีสิง ตำนานของเธอเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมป๊อปของญี่ปุ่น และยังคงเป็นที่สนใจของผู้คนที่สนใจในเรื่องราวลึกลับและน่ากลัว การศึกษาและวิเคราะห์ตำนานของคุชิซาเกะอนนะในแง่จิตวิทยาและสังคมสามารถให้ข้อคิดที่น่าสนใจเกี่ยวกับความเชื่อและความกลัวของมนุษย์ ข้อที่หนึ่ง การสะท้อนความกลัวทางสังคม ตำนานของคุชิซาเกะอนนะอาจสะท้อนความกลัวที่ผู้คนมีต่อความไม่สมบูรณ์และการสูญเสียความงาม ภาพลักษณ์ของคุชิซาเกะอนนะที่มีปากฉีกขาดอาจเป็นการแสดงถึงความหวาดกลัวในการถูกทำลายหรือการถูกทำร้ายอย่างโหดร้าย ข้อที่สอง การแสดงถึงความเจ็บปวดและความแค้น ตำนานนี้ยังสะท้อนถึงความเจ็บปวดและความแค้นที่สามารถทำให้วิญญาณไม่สงบสุข คุชิซาเกะอนนะเป็นตัวแทนของผู้ที่ถูกทำร้ายและไม่สามารถหายใจออกจากความเจ็บปวดและความแค้นในชีวิตได้ ข้อที่สาม การเตือนใจถึงการเคารพและความกรุณา ตำนานนี้ยังเป็นการเตือนให้เราตระหนักถึงความสำคัญของการเคารพและความกรุณาต่อผู้อื่น การกระทำที่โหดร้ายและการทำร้ายผู้อื่นสามารถส่งผลกระทบที่ยาวนานและไม่สามารถลบล้างได้ ตำนานของคุชิซาเกะอนนะสามารถตีความในแง่จิตวิทยาได้หลายมิติ รวมถึงการสะท้อนความกลัวที่ซ่อนอยู่ในจิตใต้สำนึกของมนุษย์ ข้อที่หนึ่ง ความกลัวต่อความไม่สมบูรณ์ทางร่างกาย คุชิซาเกะอนนะที่มีปากฉีกขาดอาจเป็นสัญลักษณ์ของความกลัวที่ผู้คนมีต่อการสูญเสียความงามและความสมบูรณ์ของร่างกาย ความกลัวนี้สามารถสะท้อนถึงความกดดันทางสังคมที่เน้นความสำคัญของความงามภายนอก ข้อที่สอง การแสดงถึงความเจ็บปวดและความแค้น วิญญาณของคุชิซาเกะอนนะที่เต็มไปด้วยความแค้นและความเจ็บปวดอาจสะท้อนถึงความรู้สึกที่ถูกกดดันและไม่สามารถปลดปล่อยได้ในชีวิตจริง ความแค้นของเธออาจเป็นการแสดงถึงความต้องการในการได้รับการยอมรับและการแก้แค้นต่อผู้ที่ทำร้ายเธอ ข้อที่สาม ความไม่แน่นอนและความกลัวต่อสิ่งที่ไม่รู้จัก การที่คุชิซาเกะอนนะมักปรากฏตัวในเวลากลางคืนและถามคำถามที่น่ากลัวอาจสะท้อนถึงความกลัวต่อสิ่งที่ไม่รู้จักและความไม่แน่นอนในชีวิต ความไม่แน่นอนนี้สามารถสร้างความเครียดและความหวาดกลัวในจิตใจของผู้คน ตำนานของคุชิซาเกะอนนะยังสามารถตีความในแง่ของสังคมและวัฒนธรรมได้หลายมิติ ข้อที่หนึ่ง การสะท้อนถึงความไม่เท่าเทียมทางเพศ คุชิซาเกะอนนะที่ถูกทำร้ายโดยสามีหรือคนรักอาจสะท้อนถึงความไม่เท่าเทียมทางเพศและการกดขี่ของผู้หญิงในสังคม เรื่องราวของเธอสามารถเป็นการเรียกร้องให้มีการตระหนักถึงปัญหานี้และการให้ความสำคัญกับความเท่าเทียมทางเพศ ข้อที่สอง การแสดงถึงความเครียดและความกดดันในชีวิตสมัยใหม่ การกลับมาของตำนานคุชิซาเกะอนนะในยุคสมัยใหม่อาจสะท้อนถึงความเครียดและความกดดันที่ผู้คนต้องเผชิญในชีวิตประจำวัน วิญญาณของเธอที่เต็มไปด้วยความแค้นและความเจ็บปวดอาจเป็นสัญลักษณ์ของความรู้สึกที่ถูกกดดันและไม่สามารถปลดปล่อยได้ ข้อที่สาม การแสดงถึงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์และความลึกลับ ตำนานของคุชิซาเกะอนนะยังแสดงถึงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์และความลึกลับในธรรมชาติ เรื่องราวของเธอที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความลึกลับสามารถสร้างความรู้สึกที่น่าตื่นเต้นและน่ากลัวในเวลาเดียวกัน เรื่องราวของคุชิซาเกะอนนะเป็นตำนานที่สะท้อนถึงความเจ็บปวดและความทรมานของคนที่ถูกทำร้ายและถูกหักหลัง วิญญาณของเธอเป็นสัญลักษณ์ของความแค้นและความเจ็บปวดที่ไม่สามารถหายไปได้ง่ายๆ ตำนานนี้ยังเป็นการเตือนใจให้เราระมัดระวังในคำพูดและการกระทำของเรา เพราะคำพูดและการกระทำที่ไม่ดีสามารถทำร้ายคนอื่นได้อย่างรุนแรงและไม่สามารถลบล้างได้ การเล่าเรื่องของคุชิซาเกะอนนะยังเป็นการสอนให้เราเห็นถึงความสำคัญของการมีความกรุณาและความเห็นใจต่อผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นในชีวิตประจำวันหรือในสถานการณ์ที่ยากลำบาก การเรียนรู้และเข้าใจในตำนานของคุชิซาเกะอนนะยังเป็นการเปิดโอกาสให้เราได้สำรวจความลึกลับและความหลากหลายของวัฒนธรรมญี่ปุ่น ตำนานนี้เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่มีความสำคัญและยังคงมีอิทธิพลต่อความเชื่อและจินตนาการของผู้คนในยุคปัจจุบัน ตำนานของคุชิซาเกะอนนะเป็นเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความลึกลับและความน่ากลัว วิญญาณของเธอเป็นสัญลักษณ์ของความแค้นและความเจ็บปวดที่ไม่สามารถหายไปได้ง่ายๆ การเล่าเรื่องของคุชิซาเกะอนนะยังเป็นการเตือนให้เราเห็นถึงความสำคัญของการมีความกรุณาและความเห็นใจต่อผู้อื่น ตำนานนี้ยังเปิดโอกาสให้เราได้สำรวจและเข้าใจในความหลากหลายของวัฒนธรรมและจิตวิทยาของผู้คนในสังคมญี่ปุ่น หวังว่าคุณจะสนุกกับนิทานเรื่องนี้ ถ้าต้องการฟังเรื่องอื่นๆ หรือมีคำถามเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปให้ทราบ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อไปในอนาคต ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย ขอบคุณที่รับชม ราตรีสวัสดิ์ค่ะ